ส่วนชันโรงพันธุ์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่เอาเนื่องจากว่ามันตัวใหญ่มันเข้าไปเอาไม่ได้มันก็จะเอาเอ่ออีก พืชอีกโอกาสขาดงบประมาณแล้วก็การขาดการดูแลจาก จาก ภาครัฐบางส่วนอย่าง ครับอันนี้ก็เป็น แผนที่แสนกว่าไร่นะครับส่วนอีกที่หนึ่งก็คือเป็นป่าพรุบาเจาะซึ่งจะมีอาณาเขตติด หมูอะไรพวกนี้ครับที่เราเรียกว่าเป็นวัชพืชแต่จริงๆแล้วมันเป็นยางครับเพราะฉะนั้น ถ้วยเกสรแล้วก็ถ้วยเกสรหมักทำไมต้องมีถ้วยเกสรหมักเพราะว่าเออ เออเกสร
ออกมานะออกมาออกมาไหม ว้าว ว้าว
เก็บแล้ว
เก็บอ้อเหรอคะ
มีทุกเอ่อทุกถ้วยเลย
อ๋อนี่ก็เก็บได้แล้ว
เออ
เออใช่ใช่มันไม่ได้หวาน
มันไม่ได้หวาน
ไม่เปลี่ยนแต่ว่ามัน อะไร
ปริมาณมันน้อยลง
ปริมาณ
ปริมาณมันลดลง
ลดลง อ่าห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยมล
ห้าร้อย
ทางนี้เขา
มีแบบเจ็ดร้อยห้าสิบ
อือหือ
ขายเป็นลิตรใช่ไหม
ใช้เป็น
ลิตรครับ
ลิตรละพันสอง
พันสอง
ถ้าได้ความ ขึ้นไหมคะ
รสชาติกลมกล่อม
รสชาติมันเปรี้ยวๆมันอร่อย
แล้วหมดลังเลย
วิธีดูดน้ำผึ้งนะคะ
ไม่ยอมปล่อยเลย
ดูดได้
พี่เบิร์ดเดี๋ยวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาเอาเอาเลยค่ะ
แม่ครับ อร่อยดีอร่อยดี
อันนี้ อันนี้ได้ใช่ไหมคะอันไหนอันนี้พี่ต้องกินอันไหนเมื่อกี้
อันนี้อันนี้พี่ดูด
โอเค
อะไรช่วยก็ได้
โอเค
อร่อยดีเพีย สี่ร้อยทั้งสามสาขา
เสร็จแล้วก็เราก็ตัด
มันจะหวานอมเปรี้ยว
แต่พวกนี้มันเป็นสัตว์ที่เรียกว่าสมมติถึงมันบินไปมันก็จะกลับมา
ใช่ครับ
โอ้
เหมือนกับว่าก็มา
แต่มันเป็นแบบ
พอไปตัดมาปุ๊บ
ถ้าเราเลี้ยงได้ที่ เยอะถ้าว่าที่เดียวสามสี่ร้อยมันจะได้ประมาณอะไรสมมติว่า หมู่บ้านนี้เหมาะกับสายพันธุ์คนเงินเราไม่เลี้ยงอิตามา สายพันธุ์ว่า
ดัดแปลงเอง
ได้โอเคค่ะได้ทำท่าจิ้มไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สักครู่หนึ่งค่ะ
อันนี้คืออาหารเลี้ยงเซลล์
พร้อมนะคะ โอเค
น้ำผึ้งในรูปแบบผงขึ้นมาแล้ว แล้วก็บรรจุแคปซูลเรียบร้อยหมดแล้วครับ ถึงคราวนี้ก็เหลือแต่ขั้น การทดสอบ กับเซลล์เซลล์มะเร็งเซลล์อัลไซเมอร์นะครับว่าว่าผลจากสารที่สกัดมาเนี่ยครับมันจะมีผลช่วยยับยั้งหรือว่ารักษาโรคหรือว่าอาการนี้ ได้ยังไงต่อไปครับ